สวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดี
ั บ
FC สุผู้สุคนนะคะที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็บอกบุญมื้ออื่นนะคะ วันที่ 21 สิงหา 2567 นะคะ ไปเฮ็ดผ้าป่านะคะร่วมสร้างศาลากับ สร้างองค์พญานาคเก้าเศียรเนาะค่ะค่ะแม่ครูก็ทยอยเฮ็ดไปเนาะค่ะเพราะว่ามันก็บ่ทันแล้วนะคะเฮ็ดไปเทื่อละอย่างละแนวไป แล้วก็โชคหมานมันก็บ่ได้เต็มที่นะคะแม่ครูก็เฮ็ดตามเท่าที่เราเฮ็ดได้
ครับผม
สำหรับวันที่31ก็วัดป่าบ้านมืดอีกต้นหนึ่งนะคะ ค่ะบ่แม่นต้นหนึ่งดอกค่ะก็เป็นรอบรอบรอบไปล่ะค่ะ
<chuckles>
ค่ะเพราะว่าก็ทยอยเฮ็ดได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าก็แม่ครูก็ เหลือพอได้เฮ็ดต้นเงินอยู่ดอก
อืม
<laughs> งวดนี้ ค่ะมันก็บ่ได้เต็มที่นะคะก็อย่าฟ้าวว่าให้กันเนาะค่ะบ่แม่นว่าได้แต่คนอยู่หอเนาะค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะยิ้ม
ครับผม
เออสิเซากดไลก์ให้ยิ้มแล้วล่ะว่าซั่นว่า
ครับ ครับก็แล้วแต่ครับคันบ่มักก็ผ่านเด้อครับเด้อ
เออเพิ่นบ่นั่นก็ตามเพิ่นเนาะเราก็
ครับ <chuckles> ครับผม
เอออันนี้มันก็มันสิให้ถูกใจหมดทุกคนก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าแม่ครูก็บ่รู้คือกันว่าเลขมันสิออก67เนาะค่ะคันรู้แม่ครูบอกแต่ทีแรกๆแล้วก็เป็นหยังคือบ่บอกแต่ทีแรกผู้ลางคนเพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
ก็คือปู่เพิ่นก็แล้วแต่เนาะอันนี้แม่ครูขึ้นมาถาม คันแม่นแม่ครู ถามแล้วแม่ครูบ่ลงกลุ่มบ่ลงหยังก็อาจจะบ่มีปัญหานะคะคันบัดนี้แม่ครูก็อยากให้ได้นำผัดมันลงบ่ทันก็ลงกลุ่มแล้วก็แตงโมก็ลงหั้นได้
ครับผม
เป็นบางคนห่าลางเที่ยมันก็สับสนมันหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาว่านะเพิ่นก็เลยว่าได้แต่คนอยู่หอติว่าซั้นว่าผู้ทางนอกเป็นหยังคือบ่ให้ได้นำมันบ่แม่นว่าบ่อยากให้ได้นำก็ความแม่ครูอยากให้ได้นำแล้วแม่ครูก็เลยเอาลงคลิป
ครับผม
เอาลงกลุ่มนะคะเอาลงกลุ่มแต่ว่าลงคลิปนี่คือบ่ทัน นะคะเพราะว่าแล้วก็เลยบอกว่าเออแตงโมไปอั่น บอกเพิ่นแหน่เด้อว่าซั้นแม่ครูก็อยู่เทิงหอเนาะค่ะก็บ่ทันแล้วก็คุยกับปู่เราก็บ่รู้ดอกว่ามันสิออกบ่ออกแม่ครูก็บ่กล้าเอาหลายเนาะค่ะแม่ครูก็บ่เล่นหลายคือกันค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เสี่ยงโชคทุกคนมีความหวังแต่ว่าที่เราซื้อไว้มันก็หลายแล้วจั่งซี้แม่ครูไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็43ตัวแม่ครูฝันน่ะค่ะมันก็บ่ออกจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
บางเทื่อบางทีห่าเว้าไปมันบ่ออกแล้วก็ซ้ำให้ FC เสียเงินหลาย
ครับก็ว่าให้หลายตัวคือเก่าล่ะครับ <laughs> เออ
ก็ว่าหลายโตคือเก่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะหลายโตก็ซื้อผู้ลางคนเพิ่นก็ยังดีอยู่ดอกเพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
FC เพิ่นว่าบ่เป็นหยังแม่ครู อั่นรู้จักว่าหลายโตอยู่ผู้ข้าก็เรียกเอาก็เรียกบ่ถูกคือเก่าแล้วว่า
ครับ
ก็เฮ็ดบุญคือเก่านั่นล่ะว่าซั้นห้อยแขนไปนำ100 200เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะเพิ่นว่าบุญเพิ่นมาบ่ทันฮอดจั่งซี้ บุญมาบ่ทันถึงบุญสะสมสร้างเราบ่ทันถึงจั่งซี้
ครับผม
เนาะค่ะ ก็ ตัวใดแม่ครูก็อยากเว้าให้ฟังค่ะมันก็ คันมันออกมาคันบ่เว้าแล้วเพิ่นก็ว่าคือบ่เว้าให้ฟังตอนสรุปเนาะ
แม่นครับผม
บัดนี้แม่ครูสิเว้าเป็นมื้อเป็นมื้อไปเนาะค่ะแต่ว่าก็เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับ <chuckles>
สำหรับมื้อนี้ก็สิมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ปู่บ่เคยปล่อยคือกัน แต่ว่าก็เขียนไว้ผู้ใดอยากไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็หยิบจับแต่ว่าสำหรับเดี๋ยวนี้แม่ครูบ่ทันหยิบจักตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะก็ทีมงานเราแล้วก็พวกพ่อกบ แม่ปัดแล้วก็ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นก็สิไปภาวนาเก้ามื้อนะคะที่วัดที่เรา ไปร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนั่นน่ะค่ะวัดศาสนุบลวรารามที่เป็นหยังได้เฮ็ดศาลาไว้ก็จั่งซี้ล่ะค่ะเวลาเรา ดวงตกดวงบ่ดีหรือว่าเราไปแก้ เราไปเฮ็ดเราไปให้ว่าเสริมสร้างบารมีเจ้าของนั่นล่ะค่ะบัดนี้มันก็มีผลดีเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะกับชีวิตเราคิดดีทำดีบารมีก็เกิดแม่นว่าเราบ่ถูกเลขถูกเบอร์เราก็ค้าขายทำมาค้าขึ้นเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่ปู่เพิ่นประทานให้ก็ได้ ก็ผู้ลางคนก็ปลดเปลื้องหนี้สินได้ผู้ลางคนก็ว่าส่งมาแล้วแต่ว่าหมดงบแล้วล่ะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็บ่เอาจั่งซี้นะเพิ่นก็ถือว่าบุญมาบ่ทันฮอดเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็แม่ครูก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs>
ผู้ลางคนก็อยากได้ตัวเดียวเข่งๆมันบ่ได้ดอกครับคันนั่นก็มาเอานำปู่เองเลย
แต่ อืม อืม มาเอาเลยแต่ว่า
<chuckles> ครับ <laughs>
เอาแล้วก็ห่าลางเที่ยเลาให้เลาก็บ่ให้ตัวเดียวปู่
ครับผม <chuckles>
เลาก็เว้าเป็น อันนั้นเนาะเป็นปัญหาจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ ผู้บ่เข้าใจยิ้มยังไงมาเอาเองแหละครับ <laughs>
<laughs> ยิ้มก็ยังอยากเขียนให้คนถูกแม่นบ่แตงโมพ่อเขียนบักแอ๋หมู่นั่นล่ะค่ะ
ครับผม <chuckles> เออ
ค่ะ
เพิ่นก็อยากเขียนให้ถูกหมดเนาะค่ะต้องเข้าใจเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแค่แนวทางเดะค่ะ
ครับเพราะว่า
เป็นแค่แนวทางที่ให้เราได้
เราคัดไปหาตัวจั่งซี้มาก็ถามหาตัวใดเข่งๆแม่ครูเน้นๆตัวใดก็ต้องถามจั่งซี้คือเก่า
คำนวณ อืม <laughs> ห่าลางเที่ยผู้ลางคนเพิ่นก็โทรมาหาแม่ครูแม่ครูบ่มีเวลาอธิบายเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่ครูลงให้เป็นใบแล้วหวยรัฐบาลไทยจั่งซี้แม่ครูส่งให้แล้วก็
<chuckles> ครับ
แม่ครูตัวใดเค็งๆผู้ลางคนก็โทรมาอยากได้ยินจากปากแม่ครูยังว่าอยู่
<laughs>
<laughs> ส่วนแม่ครูรับสายบ่ได้พอดีบ่ได้ส่งนะคะเพราะว่าคนเป็นพันๆนะคะต้องเข้าใจแต่ว่าในเมื่องวดนี้บ่ได้งวดหน้าเราเอาใหม่เราก็ตั้งจิตอธิษฐานนั่นล่ะค่ะเราคิดดีเอาคิดดีทำดีเอา
ครับผม
ค่ะเราคิดไปทางที่ลบมันก็บ่ได้บางเทื่อบางทีก็จ่มจั่งซี้ล่ะค่ะคนเสียเงินก็จ่มธรรมดาเนาะค่ะบ่มีไผอยากเสียทุกคนมีแต่อยากได้นะคะแม้แต่ทำมาค้าขายก็ยังลุบทุนนะคะบางเทื่อบางทีเราเฮ็ดกับข้าวไปขายจั่งซี้ถูกฝนตกฝนลง งวดนี้ว่าสิได้ขายดีก็ขายบ่ได้จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
มันหลายอย่างหลายแนวนี่ล่ะคนเรามันก็ วัดดวงหมดแม้แต่ค้าขายก็วัดดวงเนาะ
ครับผม
อันนี้คือกันเนาะค่ะการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจั่งซี้ล่ะห่าเที่ยลางคนถูกก็บ่ได้ทุนจั่งซี้น่ะค่ะ ผู้ลางคนก็มีกำไรแหน่นิดหน่อยสำหรับแม่ครูงวดนี้บ่หลุบเนาะค่ะมีกำไรค่ะนิดหน่อยคือกันแต่ว่าสำหรับยิ้มหลุบค่ะ
รูปครับ
ขนาดอยู่หอก็หลุบ
<laughs> พ่อบ่กล้าซื้อหลายเลยครับผม
เพราะเพิ่นก็บ่กล้าซื้อหลายเนาะค่ะ เฮาก็ย่างเบิ่งเด้อค่ะบ่แม่นว่าทุ่มเดะแม่ครูก็บ่กล้าทุ่มเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะค่ะเราก็ต้องปฏิบัติจักหน่อยเข้าพรรษาคือเพิ่นว่างดเหล้าเข้าพรรษานี่ล่ะการพนันก็งดเลขเข้าพรรษาบ่ได้ <laughs> แต่ว่าเรื่องงดนี่ก็เพลาลงนะคะ
ครับผม ครับ <laughs> ครับ
ก็ผ่อนหนักเป็นเบาจั่งซี้น่ะค่ะคันนั้นเราก็เป็นหนี้เป็นสินหลายนะคะมันก็อุกอั่งเราเอาแต่พอว่าเราอยู่ได้ซะก่อนเนาะค่ะสำหรับแม่ครูน่ะโอ๊ยคันรู้จักว่าสิออก67เนาะเพราะว่าเลาก็เว้าอีหลีปู่บ่ายโมงกว่าเลาบอกว่า67อยากได้สามตัวเอาเก้าใส่967เลาว่าเท่านี้เว้ากับแตงโมแล้วก็เลยไปสั่งลอตเตอรี่เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าลอตเตอรี่หมดว่าซั้นว่า
ครับ <chuckles> ครับผม
ก็เลยได้น้อยน้อยหนึ่ง <chuckles> นี่ล่ะแม่ครูก็คันรู้จักว่ามันสิออกอีหลีหั้นน่ะแม่ครูก็สิทุ่มเนาะค่ะตัวสุดท้ายแต่ว่าแม่ครูก็บ่ทุ่มเพราะว่าซุมนั้นซื้อไว้หลายแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือแม่ครูเว้าให้ฟัง69โอ้60 90ที่แม่ครูซื้อไว้หลายแม่นบ่กับ70ว่าหั้น
ครับก็ให้ FC ครับสังเกตเบิ่งคลิปเอาช่วงแม่ครูพาลูกศิษย์ลูกหาไปรำจั่งซี้ครับเป็นมื้อสำคัญครับรำอยู่หน้าปู่เวสครับบ่ฟังคำเว้าของแม่ครูแล้วก็มารำถวายอยู่หน้าหอปู่ครับ
เออ ค่ะ อืม แม่น ค่ะต้องห่าเที่ยแม่ครูก็เว้าผิดเว้าหลงเดะห่าเที่ยก็คือองค์ปู่เพิ่นสิสะกิดแม่ครูจั่งซี้
ให้ฟังตอนนั้นล่ะ ครับผม ครับผม
ค่ะ
คือมื้อเลขสิออกปกติแม่ครูก็สิบ่ขึ้นเดะ
ค่ะ
มื้อนั้นจักเป็นจั่งใดเนาะกินข้าวกับยิ้มกับหยังกับแตงโมเรียบร้อยแล้วป๊าขึ้นไปหาปู่ก่อนนะขึ้นมาผู้เดียวเดะขึ้นมาแล้วก็มานั่งสวดมนต์มานั่งอธิษฐานเอิ้นแตงโมขึ้นมาก่อนนะแม่ครูเลยว่าเอิ้นแตงโมมาแตงโมก็เลย
ครับ
อั่นแต่งขันน่ะค่ะก็เลยเว้ากับปู่สองตัวบ่เอาสองตัวตรงตรงโลดบ่เลาว่าจั่งซี้แหม
ค่ะ
67ขึ้นมาโลดเนาะแตงโมเนาะ67แล้วก็คันเอาสามตัวก็เอาเก้าใส่เลาว่าคันอยากได้สามตัวเอา967แต่มันออก 867บาดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะออก 8 6
ค่ะคันแม่นออก8คันแม่นออก967ก็สิได้สามตัวเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะเอาใหม่แม่ครูให้กำลังแรงใจเนาะค่ะสำหรับทุกคนเนาะค่ะที่กำลังติดตามที่มีใจรักมั่นถือมั่นเชื่อมั่นทางแม่ครูหรือว่าทางปู่ของเราเนาะค่ะ
ครับผม
แม่วันนั้นแม่หลุดปากมาตอนที่ว่า
เออ
วันครบรอบของปู่ตาวันที่9
67 อันติ 6
ธันวาน่ะ
อ๋อ
แม่บอกว่าวันที่6วันที่7วันที่8 <laughs>
<laughs> ไล่ไปติเออ 678
มันก็เลยออก 678เลยครับ
โอ้แม่นอีหลีเนาะ
ครับ มันเอา
<chuckles>
สายบุญฟังแล้วเขาว่าโอ้
678 เออ
เลขนี้มันเข้าเลย678นะฮะ
อืมนั่นล่ะห่าลางเทื่อมันก็หลุดปากแล้วก็มื้อไปรำอีกแม่นบ่พ่อ
นะมันบางทีมัน เราต้องฟังดีๆครับ ครับ
มื้อไปรำอั่นแตงโมก็ลงอยู่นั่นเด้
ค่ะ
67 67ไปหลงเว้าแต่คำนี้เอ้าเป็นจั่งใดคือบ่ไปหน้ามาหลังอยู่แต่หั้นดอกนี่ล่ะผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยออกแล้วจั่งมาเว้าก็คือบ่บอกแต่ทีแรกก็คือเหตุผลก็คือแม่ครูเว้าให้ฟังนะคะแต่ว่าผู้เพิ่น
อืม <chuckles> ครับผม
ติดตามแม่ครูมาหลายปีนะคะติดตามทางช่องมาหลายปีเพิ่นก็เข้าใจเนาะค่ะ
เพิ่นก็สังเกตครับผม ครับ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกบุญแม่มาบ่ทันฮอด แต่ว่าสำหรับผู้เพิ่นบ่ปากบ่เว้าเพิ่นก็ถวายปู่มาสร้างมานำหลายเที่ยแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นก็เฮ็ดบุญมาเรื่อยครับผม
หลายฟ้าหลายปีแล้วล่ะค่ะแต่แม่ครูพาสร้างพาเฮ็ดมาจั่งซี้เป็นเสาหลักให้เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะบัดนี้แม่ครูก็สิเว้าบัดนี้เตรียมกระดาษกับดินสอขึ้นมาเด้อแม่เด้อ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ทุกคนมื้อนี้
<chuckles>
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเอาให้เพิ่นไปขึ้นเงินให้เว้าง่ายๆเนาะให้เพิ่นไปขึ้นเงินให้มื้อนี้
ครับ ครับ
เพิ่นเอาเงินมาส่ง
ครับ
บัดนี้ปู่ก็เลยบอกว่า พ่อจองอีกได้บ่ว่าซั่นว่า
ครับ
พ่อจอง จองตัวใดปู่10 10 10หยังวะ10หยังวะเลาว่า 10 10ซื่อๆเลาเลยว่าจั่งซี้
เออ <chuckles>
10ข้อหล่อเอ้า
ครับ
ยิ้มก็เลยตอบว่าอ้าวมีแต่10สิได้เอาหมู่ไปนำอยู่ติปู่ว่าซั่น
<chuckles>
เพราะว่าบ้านเลขที่แม่ครู570หมู่10เนาะ
ครับ
นั่นล่ะก็มี10ข้อหล่อบัดนี้นี่อันนี้เว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเขียนไว้บ่ซื้อบ่เป็นหยัง
ครับ ครับผม
นะคะเขียนไว้แล้วก็ปู่ก็เลยว่าเขียนบักแอ๋ กับปัทมาเพิ่นโชคหมานเนาะเพิ่นก็มา
ครับผม
สะสมบุญนำ อันเขียดบักแอ๋กับปัทมาฝนตกแม่นบ่ช่วงนี้ขายปลาทูกับไข่บ่ได้แม่นบ่ มีปลาทูกับไข่พอสิเหมาวันที่1แจกคน ปลาทูฟังดีๆแล้วว่าปลากับไข่พอสิเหมาหมดแล้วว่าเหมาแล้วเอามาแจกลูกแจกหลานอยู่หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเลาว่า
<chuckles>
เขามาเลยวันที่1แล้วว่าเลาสิแจกแต่ว่าเพิ่นก็เลยถามว่าถามพ่อเขียดบักแอ๋ว่า อันสิให้เหมาเท่าใดหั้นนะ แต่ว่าปู่เลาเหมาให้90
เก้า
แม่น
70 อะครับ 70 70
70
70 90
70
70 ค่ะ
ครับ
โอ้เหมา70ติเออนี่แหล้วเห็นแม่ครูก็ลืม70เลาเลยว่า
ครับ อา
เหมาให้70เทิงปลาทูเทิงไข่
ระวัง ระวังมันออก 90 <laughs> นี่แห
ค่ะ
<laughs> บ่90เลาก็เว้าแต่ทีแรกนั่นล่ะหมายความว่า
ละครับ ครับ <chuckles>
ค่ะ
เว้าเฉพาะมื้อนี้
ครับผม
ค่ะ สำหรับ 90 นี่ปู่ให้รางวัลนางขาเหี้ยนค่ะอืม
<laughs> เนาะ เออนางขาเหี้ยนบ่เหรอเออให้ขาเหี้ยนเออเลาว่าเลาปล่อยดอกร้อยละ90
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ให้ขาเหี้ยน ขาเหี้ยนแล้วมาแทนเนี่ยเยี่ยมร้อยหนึ่งเสีย90
ครับผม อ๋อครับผม
อืมค่ะ
ร้อยหนึ่งกับ90บาท
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เลาปล่อยอีกแล้วเลาให้เหี้ยนไป500มื้อนี้
<chuckles>
บัดนี้พ่อบ่เอาแพงเด้บัดนี้พ่อสิเอาถูกๆเด้อเอาบ่เหี้ยนนั่นเอา70เด้บัดนี้
อืม
ร้อยละ70บาท
ครับผม
เบิ่งดูเลาว่าอันสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเขียนไว้
ค่ะ
ก็สิมี10แม่นบ่มื้อนี้
ครับผม
ค่ะ
มี10ถ้าเพิ่นอยากไปหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็มี10มี70มี 90แม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
มีเท่านี้เดะเนาะ
ค่ะ
เออ 19ก็มี
10 19 ครับ 19
19
เออ19เออเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังโอ้ให้ค่า
ครับ 570 570 มาครับ
โอ้ๆ
ครับ
นั่นล่ะก็คือบ้านเลขที่นั่นล่ะค่ะเพราะว่าเลาว่าแจกไข่อยู่นี่เนาะเหมารถโอ้เหมา
ครับผม
<laughs> เหมารถว่าซั้น
<chuckles>
เหมาอั่น
เหมาไข่กับปลาทูนะครับ
เออเหมาไข่กับปลาทูพ่อกบพ่อเขียดพ่อแอน่ะค่ะ
ครับ
เลาว่ามันบ่ได้ขายมันสิเน่าว่าซั้นเอามาโลดพ่อสิแจกลูกหลานให้ยิ้มเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาเอาเอิ้นหมู่เอิ้นพวกเลาว่าหมู่คำว่าหมู่บ้านเลขที่แม่ครู570หมู่10เนาะ
อืม ครับผม
เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเพราะว่าบัดทีแรกเลาก็ว่า10 10จั่งซี้นะเพิ่นสั่งพ่อใหญ่จ่อยเลาบ่เอาลอตเตอรี่มาแล้วติ
ครับ อืม
เลาได้มาแล้วเดะเนาะ
มาแล้ว
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อั่นให้ว่าลอตเตอรี่อั่นก็ 10อันปู่เลาสั่งเนาะ
อืม ครับ
สั่งเพิ่นเอามาก็บ่แน่ห่าลางเที่ยเราก็นี่ล่ะค่ะเอาไว้ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเลยว่าปู่เลขสัญจรเด้
จัดจานเกิน
ออกอยู่ไสอยู่เมืองร้อยเอ็ดรู้จักบ่มันร้อยเกินนั่นล่ะมันเป็น10เราก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
<laughs> อะไรเกิน
เออปู่เลาก็รู้จักทีหลังหั้นนะแต่เลาก็ว่ารู้จักบ่ร้อยเกินร้อยเกินมันเป็นเท่าใดเลาก็เลยว่าร้อยเกินก็101แม่นบ่พ่อ
ครับผม
กับ
101แม่นบ่
ครับผม
101
นั่นล่ะ
101
ก็เลขเดียวกันนะครับครับ
ค่ะตรงเป๊ะตรงเป๊ะกับ10แล้ว นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ตัวเลขตัวเบอร์สำหรับมื้อนี้เอาแม่ครูก็สรุปให้แค่นี้นะคะขอให้มีโชค
ครับผม
หรือว่าค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้พี่น้องเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะค่ะผู้ใดจะไปสั่งรอบใดเราก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะก็มีอยู่17เนาะค่ะหรือจะเว้าง่ายๆคือ17ค่ะก็17ก็คือมี10แล้วก็07ค่ะเพราะว่าเป็นการธรรมดาเนาะการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เราก็แยกออกไปค่ะ90จั่งซี้ก็เป็น60เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลวันที่1กันยายนเนาะค่ะ ปู่ให้รางวัลนางขาเหียนก็คือ90ค่ะ แล้วก็ ให้พ่อกบเหมาไข่เหมาปลาทูในราคา70 บาท แล้วก็ FC ที่เพิ่นร่วมบุญมาทางช่องแตงโมค่ะ ปู่บอกว่า ค่ะไปบอกเพิ่นจำได้บ่บ้านเลขที่แม่ครูว่าซั่นค่ะ บ้านเลขที่แม่ครูก็คือ570หมู่10เด้อค่ะ570หมู่10เนาะค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางค่ะ กับพี่น้อง FC เราจะแคปหน้าจอหรือว่าค่ะจะไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ตั้งแต่ต่องวดก็ได้เนาะค่ะก็มีอยู่10ค่ะ10แล้วก็70แล้วก็57 50 19 90เนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดว่าหลายตัวเราก็แบ่งออกเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะคือได้ค่ะเพิ่นกลับหัวเอาค่ะปู่ให้97เนาะค่ะเพิ่นซื้อ97แล้วเพิ่นก็ซื้อ67นำเนาะค่ะก็เป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคือเราซื้อ90ก็ซื้อ60ค่ะ ซื้อ17จั่งซี้เราก็ซื้อ10แล้วก็1 07นำจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับองค์ปู่ตาค่ะสำหรับ FC ที่ร่วมบุญมาหรือว่าค่ะ บูชาองค์ปู่ค่ะ รออีกจักหน่อยนะคะแม่ครูเราก็ว่าสิ้นเดือนค่ะ สิ้นเดือนค่ะ องค์ปู่ตาเราก็มาเนาะสำหรับองค์เก่าเนาะค่ะ ที่เหรียญปู่ตาที่มารุ่นแรกที่แตงโมโชว์ลงทางเฟซเนาะค่ะ ปู่เลาบ่เอาเนาะค่ะ ปู่บ่เอาค่ะ ปู่ให้แม่ครูไปสั่งทำใหม่ค่ะก็เลยช้าแล้วก็โดนได้จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญค่ะ ที่เขามาติดตามเขามารับชมแล้วให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ด้วยตัวเลข 17 10 70 ค่ะ แล้วก็570หมู่10เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ